สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sweet Tarot กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ทางช่องนะคะจะมา Unbox ไพ่ใหม่นะคะ แล้วก็จะมารีวิวนะไพ่ Crystal Unicorn Tarot นะคะ เป็นไพ่ที่เล็งมานานแล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็นของขวัญวันเกิด ก็เลยตั้งใจว่าจะมาทำ Unbox นะคะไพ่นี้ในวันเกิดนะคะ น่ารักมาก นี้อยากได้มานานแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวจะแกะเลยนะคะ นี่ยังเป็นแบบพลาสติกอยู่เลย เดี๋ยวนะ แกะก็ต้องระวังมากๆ เดี๋ยวนะ ค่ะ อ่า นี่นะคะ ข้างหลังเขาก็แบบ น่ารักมากเลยนะ เขียนว่า Poof นะคะ yourself into the magical forest of the crystal unicorn where anything is possible นะคะ น่ารักอะ ดูสิ นี่ นะคะ อ่า เรามาดูข้างในกัน นี้สั่งมาจาก Remagician นะ Tarot นะคะ อุ้ย น่ารักมาก อ่า โอเค ข้างหลังเขาก็จะเป็นแบบพาสเทลเนาะ ทุกอย่างดูแบบ ทุกอย่างดู soft ด้วยพาสเทลนะคะ อ่า ด้านหน้าก็จะมี guidebook นะคะ ก็นี่เป็นไพ่ทาโร่ของ อ่า พาเมล่าเฉินนะคะ โอ้ย อ่า เรามาดูทีละ ชอบที่เป็นที่ตัวยึดไพ่ที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ บาง บางเจ้าจะเป็นกระดาษเนาะ แล้วพอแบบแกะทีแรกมันก็จะขาดไปเลย แต่พอเป็นแบบนี้เรายังแบบเอาไว้ยึดไพ่ได้อยู่นะคะ อ่า ตึ๊บ น่ารักมากนะคะ อ่า อันนี้เป็น การ์ดนะคะ Dear Sparkly Unicorn นะคะ แล้วก็จะมีแบบเหมือนการ์ดแนะนำต้อนรับเนาะ เดี๋ยวเราจะไว้ข้างๆ อ่า ทีนี้เรามาดู แต่ละไพ่กันเลยนะคะ ปรับ แรกนะคะ Ace of Cups นะคะ โอ้ อันนี้ขึ้นแบบ Minor Arcana ขึ้นมาก่อนเลยนะ อ่า โอเค เดี๋ยวนะ ขอดูสำรวจแป๊บนึง อ๋อ เขาเอา Minor Arcana ขึ้นมา แล้ว Major อยู่ตรงกลาง แล้วก็ อ่า โอเค แล้วก็ค่อยสลับนะคะ เอาใหม่ ปรับมุมกล้องก่อน โอเค มุมกล้องนี้นะ โอเค เรามาดูใบแรกนะคะ Ace of Cups ค่ะ Two of Cups น่ารักเนาะ Three of Cups Four of Cups นะคะ Five of Cups Six of Cups นะคะ Seven of Cups อู้น่ารักอ่ะ Eight of Cups นะคะ Nine of Cups นะคะ Ten of Cups นะคะ Page of Cups อู้ Page ก็เป็นแบบยูนิคอร์นน้อย ถือถ้วยมีปลา แล้วก็ Knight of Cups นะคะ อัศวินม้า แบกถ้วยนะคะ Queen of Cups <laughs> น่ารักอะ <laughs> น่าจะหยิบมาทำนายบ่อยนะ รู้สึกมันมุ้งมิ้งดี King of Cups นะคะ อ่า ทีนี้แปลกมาก แล้วเขาก็เขาจะเริ่มที่ Minor ก่อน แล้วเขาก็มา Minor จะถ้วยอันเดียวด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน The Fool ค่ะ นี่เริ่ม Major Arcana นะคะ แรก The Fool ม้าน้อยออกเดินทาง The Magician อืม The High Priestess นะคะ The Empress The Emperor The Hierophant นะคะ The Hierophant น่ารักมากอ่ะ The Lovers The Chariot Strength นะคะ Strength โถ เป็นยูนิคอร์นกับสิงโตนะคะ The Hermit ขนาดเป็น Hermit ยังน่ารักอะ <laughs> นะคะ เขาก็จะมีเสื้อคลุมแบบ Hermit ด้วยนะ Wheel of Fortune นะคะ โอ้ อันนี้จะคล้ายๆหน้าแบบ Waite Rider Original เลยนะคะ แต่ก็จะเพิ่มน้องยูนิคอร์นอยู่ตรงนี้ Justice นะคะ โอ้ น้องถือตาชั่ง The Hangman ก็เป็น The Hang Unicorn นะคะ Death นะคะ อ่า The Temperance นะคะ The Devil The Tower แล้วก็จะเป็นน้องยูนิคอร์นกระโดดหนีตายลงมาจากหอนะคะ The Star อ่า เท้าข้างหนึ่งก็เทลงน้ำนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เทน้ำลงดิน The Moon นะมียูนิคอร์นอยู่บนฟ้านะคะ อยู่บนพระจันทร์นะ The Sun Judgment นะคะ The World น่ารักเนาะ Ace of Pentacles นะคะ Two of Pentacles Three of Pentacles Four of Pentacles นะคะ กระดาษเขาแข็งดีค่ะ ชอบ Five of Pentacles นะคะ Six of Pentacles Seven of Pentacles Eight of Pentacles นะคะ แปดเหรียญ เก้าเหรียญนะคะ Nine of Pentacles น่ารักมาก Ten of Pentacles Page of Pentacles Knight of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles โอ้ Queen นี่น่ารักเนาะ King of Pentacles Ace of Swords นะคะ Two of Swords Three of Swords ขนาด Three of Swords ยังมุ้งมิ้งเลยนะคะ ยังเป็นหัวใจแบบหลายสีเลยนะคะ เป็นสีรุ้ง Four of Swords นะคะ Five of Swords Six of Swords น่ารักเนาะ ถ้าจำได้ในหน้าไพ่ปกตินะคะ ก็จะเป็นแบบผู้ชายพายเรือนะ แล้วก็มีผู้หญิงกับลูกนะคะ อยู่บนเรือ อันนี้ก็คงคอนเซปต์เดิมนะคะ น่ารัก Seven of Swords นะ ด้วยความที่ชีเป็นม้ายูนิคอร์นนะ ชีก็จะแบบคาบอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็ผูกหางเนาะ Eight of Swords นะคะ Nine of Swords ม้าน้อยคิดมากนะคะ Ten of Swords โอ้ Page of Swords Knight of Swords นะคะ ก็ Queen of Swords นะคะ King of Swords Ace of Wands โอ้ นี่ยื่นกีบออกมาเลยนะคะ Two of Wands Three of Wands นะคะ Four of Wands ก็จะเห็นว่าหน้าไพ่ก็จะคล้ายๆกับชุด original นะคะ ก็จะทำให้อ่านง่าย แล้วก็แต่แค่จะเปลี่ยนตัวคนนะคะ เป็นน้องหมาแทน อันนี้เป็น Five of Wands นะคะ ห้าไม้เท้า Six of Wands หกไม้เท้า Seven of Wands นะคะ น่ารักนะทุกอย่าง มุ้งมิ้ง แค่เป็นพาสเทลนะคะ Eight of Wands นะคะ Nine of Wands Ten of Wands นะคะ Page of Wands เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆหน้าหน้าไพ่ original เลยนะคะ ที่ Page of Wands ที่เด็กเขาจะคลุมเสื้อคลุมแล้วก็เป็นลายกิ้งก่านะคะ Knight of Wands นะคะ ก็เหมือนกันเนาะ Queen of Wands อุ้ย Queen of Wands นี้น่ารัก ข้างหลังก็มีดอกทานตะวัน มีสิงโต King of Wands นะคะ อ่า โอเค แต่แปลกมากเขาเขาเรียงไพ่แบบ อันนี้คือเมื่อกี้แกะออกมาจากกล่องเลยนะคะ เพิ่งแกะซีลเขาเรียง อ่า Minor Arcana ชุดของ Cups ขึ้นมาก่อน แล้วค่อยเป็น Major แล้วค่อยตามด้วย Minor อีกทีเนาะ ก็แปลกดี ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาเรียงใหม่นะคะ ที่ชอบคือจะบอกว่า อ่ากระดาษเขาค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แล้วก็ภาพก็สีเขาจะแบบพาสเทลแล้วก็สวยนะ สีค่อนข้างชัด กระดาษแข็งแรงนะคะ บางเจ้าจะกระดาษแบบบางเนาะ ส่วนตัวจะไม่ค่อยชอบกระดาษบางเท่าไหร่นะคะ แล้วด้วยความที่เขาหน้าไพ่จะไม่ค่อยต่างจากชุด original นะคะ Waite Rider เนาะ ทำให้แบบเออเวลาทำนายก็ก็จะทำนายได้แบบ ถ้าคนที่คุ้นกับชุด original อะไรอย่างเงี้ย หรือมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะก็จะทำนายได้ง่ายนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์อะไรเขาก็จะยังมีอยู่ แล้วก็อ่าแบบอย่าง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 เงี้ยค่ะ ก็ Ace of Wands ก็จะเหมือนเดิมแค่จากมือก็เป็นแบบกีบเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีเมฆมีอะไรเหมือนเดิมนะคะ ก็น่ารักดีแล้วค่ะถ้าถ้าเกิดว่าแบบทำนายก็ก็ไม่ยากเลยอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยอยู่อย่างแบบ Ten of Pentacles อย่างเงี้ยก็คล้ายๆสิบเหรียญปกติเลยเห็นไหมคะแบบวิธีตำตำแหน่งเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่เหมือนแบบบางชุดไพ่นะคะที่เขาจะวาดแตกต่างกันไปเลย แล้วเขาก็จะมีความหมายเฉพาะเจาะจงของไพ่นั้นๆ เพลินก็เลยคิดว่าอ่าน่าจะได้เอาไพ่ชุดนี้นะคะมาทำนายบ่อยๆแหละ เพราะว่าแบบมันน่ารักอะนะคะ พอมันน่ารักเราก็อยากจะอยากจะทำนายอะเราอยากจะแบบ <laughs> อยากจะหยิบมันมาใช้บ่อยๆนะคะ แค่ แค่ใช้ก็รู้สึกแบบ ฟรุ้งฟริ้งแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียงเอา Cups เข้ามา อยู่หลังนี้นะคะ จริงๆ Pentacle ควรจะอยู่หลังสุดเนาะ โอเค เดี๋ยวเอา Sword มาก่อน เอา Wands นี่เปิดแบบสดๆเลยนะคะเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะ Page of Swords เดี๋ยวนะ โอเค มาเอา Wands มาก่อน แล้วก็ Swords แล้วก็ Coin นะคะ Pentacle น่ารักมากเลยนะคะ คืออยากได้ชุดนี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็พี่สาวก็บอกว่าจะซื้อให้วันเกิด ก็เลยแบบ โอเค ได้มาละนะคะ จริงๆ เห็นเมืองไทยมีขายอยู่ร้านเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครรู้พิกัด ร้านอื่นในเมืองไทยก็บอกนะคะ ไม่งั้นต้องต้องสั่งจากเมืองนอกมานะคะ โอเค โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะลองเอามาใช้ทำนายนะคะ ดีมากเลย แล้วเดี๋ยวอาจจะเอามาทำ Pick a Card ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไว้จะมา unbox อะไร เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ